โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม LINE RANGERS เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เกมอัปเดตโคลาโบใหม่วันที่ 31 นะครับ เลื่อนไป2 ชั่วโมงนะ ตอนแรกจะเปิด 10 โมงแต่ไปเปิดเที่ยงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูโคลาโบใหม่ก็จะเป็นศึกคนชนเทพนะครับ Record of Ragnarok นะก็มี spoil มาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะครับ เห็นทอมาแล้วนะครับ โอเค ฉลองโคลาโบมอบทอ6 8 ดาว 6 ดาวเฉย ก็เป็นตัวฟรีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะทำชีร้อยแน่เท่นะครับ ชอบด้วย นะครับ แต่มังงะสนุกกว่า โอเค ตัวที่เข้ามาก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูทีหลัง นี่ก็จะเป็นชื่ออะไร Blue Hill ใช่ ถ้าผมจำไม่ผิด เป็นพายแล้วก็เป็นโคลอสเซียมนะครับ ป้อมปืน ประมาณนี้ก็พาร์ทผมไม่ได้เติมเหมือนเดิม เพิ่มโอกาสรับเรนเจอร์ โอเคเหมือนเดิม คราวนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็น buff stage วิ่ง เกมพาสใหม่มีหรือเปล่า ก็ใช้พาสใหม่ก็ตามนี้ก็ ไม่ได้แจกอะไรเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูกิล raid ไม่มีนะครับ คิดว่าจะแบบมีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวก raid boss ของทออะไรอย่างนี้นะครับกดรับของรางวัลก่อน โอเค stage พิเศษก็โอเคเหมือนเดิมทอเป็นทอเหมือนปกติ นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอบ่นก่อนเลยนะขอบ่นเลย คราวนั้น คลิปที่แล้วผมสุ่มบาว ผมไปสุ่มนอกรอบผมได้เฉยเลยเว้ย ในคลิปไม่ออกนะ แต่นอกรอบออก เกียร์ฟรีก็ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนช่อง2อันนี้ เป็นรองเท้าแทนนะครับ ก็ถ้าคนที่แบบอยากรู้เกียร์ฟรีก็ตามนี้ครับ แต่เปลี่ยน ช่อง2เป็นรองเท้า ถ้าไม่มีก็ใช้อันนี้ก็ได้ หรือว่าอย่างอื่นที่ดีกว่า อย่างเช่นเกียร์6 ดาวอื่น 7 ดาวอื่นนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูตัวกันดีกว่านะอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ โอเค ตัวแรกอาดัมครับ เป็นโอ้สายพลังโอ้อะไรวะ โอเค skill แรกครับ ยกเลิกภาวะอมตะทำให้ชะงัก โอ้เจ๋งอยู่ สร้างพลังด้านบวก โอ้ไม่เป็นอมตะ ก็ ดีนะครับ ถือว่าดี ดีที่สุดในโคลาโบนี้ โอเค เรามาดูโพไซดอนนะครับ เพิ่มอัตรา ยกเลิก โอ้โห ไม่ทะลุอมตะนะจ๊ะ แม่งเอ้ย สร้างความเสียหาย โอ้ซาสกิโคจิโร่ โอ้ โอ้โหมัน ทำไมมันกากจัง <laughs> ทำไมมันกากจังเลยโอ้โหเรื่องดังอุตส่าห์คิดจะตัวดีนะแต่นั่นกากเฉย นะครับก็ดีสุดก็น่าจะเป็นอดัมนะครับอดัมดีสุดนะครับ ก็ดูเบสเลือดก็ ประมาณนี้นะครับเบสพลังโจมตีนะเป็นสายพลังอีกแล้วอ่ะ แย่เนาะ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ การรักษาว่องไว ก็เฉยๆนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับมีชะงักแล้วก็ยกเลิกภาวะอมตะแล้วก็ สร้างความเสียหายนะครับ อันนี้ก็บวกพลังชีวิตถ้าเป็นบวกอมตะไปคือมันจะดีสุดเลยนะครับแต่แค่นี้ ก็ดีแล้วนะแค่นี้ก็ดีแล้วโอเคส่วนเรามาดูสิ่งที่เราจะต้องสุ่มกันนะครับเกียร์ โอเคเกียร์ โอ้โห เกียร์ถือว่าดี ดีเลยนะ6ดาว6ดาวนี่คือดีนะครับตัดอันสุดท้ายไปเหลือแค่นี้พอ นี่เกียร์ อันนี้คือดี อัศนีคอนอัศนีของทอกับกางเกงของลิโป้นี่ดีนะครับ พลังโจมตีกายกับพลังชีวิตนะก็คือค้อนของทอนี่คือมีอัตราใช้ skill ก็ถือว่าดีเลยนะครับโอเคเรามาดูเกียร์7ดาว ใบมะเดื่อ นะ ก็พลังชีวิตอันนี้มันของช่องอะไรเนี่ย ผมสามารถดูได้ยังไง ผมอยากรู้เป็นช่องอะไรดูยังไง น่าจะเป็นช่องกลางหรือเปล่านะครับ พลังชีวิตด้าน skill ลดแร่โอ้เจ๋งเจ๋ง ผ้าคลุมของซาสกิโคชิโร่ เฉยเฉย เฉยเฉย <laughs> โอเคถุงมือของทอพลังชีวิตค่าใช้จ่ายโอกูดโอเคนะครับที่ไม่ดีก็ อาจจะเป็นของซาสกิโคจิโร่แต่ว่าก็ดีถือว่าดีนะครับเพราะว่ามันก็เกียร์เจ็ดดาวเนาะ แต่ว่าก็ดีก็ดีแต่ไม่ดีที่สุด อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ไอ้จริง <laughs> ผมสนใจเกียร์6ดาวมากกว่าเลยนะครับในคออัศนีของทอเนี่ย มันดูแบบ น่าสนใจเนาะ โอเคโคโลโบก็มีประมาณนี้นะครับผมคิดว่าจะแบบ หัวหวาแบบบูมวามบูมบูมอะไรขนาดนี้ โถ่เอ้ยก็โอเคครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิปสุ่มนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงอะไรดีนะครับแต่ว่าที่สุ่มเกียร์อาจ จะมาหรือเปล่านะหรืออาจจะแบบเลื่อนไปก่อนเพราะแบบเกียร์มันยังไม่สุดอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ